วัดเนาะ
น่ะปัจจัยมึง
ลา
วัดเนี่ยโยมเนาะ
ไปเขาก่อน ปัจจัยถวายทีหลัง
เอาเนี่ยมาน้ำดักเลย ไปดักนะ โอ้มึงลุกอ่ะ เอาลุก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 ได้ไหม
โอ้ยเจอถึงที่หน้าที่บ้าไปกันไป
น้องจังหวัด
เออเนาะ ลงดักเดินนานตลอด ดักอยู่ในเลย
เส้น
ดักน้ำวัด
เส้นได้อยู่เป็นน้ำดัก
ดักในเลยหมด คือเอาเรากันเลย
ดักตามเส้นโอ้ย
ให้พระรับก่อน จะรับได้
แต่หน้าไม่เมาเลยโว้ชายเดิน
เฮ้ย เดี๋ยวตั้งวันที่ไป
โอ้ยส้มกระดาษแล้ว ใส่ไข่โดน
ผมเบิ่งที่ดู
ใส่ซอง
ที่ดู
เนื้อดุ้ง
เออใส่ซองออก
ทำอะไรตัวมอมเลยเออ
บอกนะ ดักบ้าน
ล่มเลยการเฮ้ยบอกเน่า
ดัก
เอาในว่าเดี๋ยวจับลึกเองก้อย
ดาก็เลอะถวายหลวงพี่รับ
กระลูกถวาย เอามานั่งอ้ม
วันนั้นนะ
กระลูกขับ
สวดน้ำ
เกิดช้างวันนี้
เป็นสิ่งรวยๆ อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง ก่อนจะโปะนะดิ้งมาหน่อยก่อนเริ่มเตะก็
โอ้ยหลวงตาอวยพรให้สักนิด
สาธุ
อวยพรให้หน่อย
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออายุ
อา
วัน
วันเกิดช้าง
วันเกิดช้างเนี่ยก็ขอให้ทำให้พ้นอย่าได้มีอันตรายเบียดเบียน ขอให้ได้ FC รวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะขอบคุณ
วันนี้ก็เป็นวันเกิดนะครับของสองหนุ่มทำบาตรตักบาตรให้ด้วยแล้วก็
มันเวอร์เลย
ตักบาตรทำบุญวันเกิดแล้วก็วันเกิด ที่ผ่านมาของป้าเจี๊ยบด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีป้าเจี๊ยบนะครับผมขอบคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะครับผมที่ไม่เคยลืมสองหนุ่มนะครับผม แล้วก็ควานหนูและ ยายเสกนะครับผมป้าเจี๊ยบให้ความ สำคัญกับสองหนุ่มตลอดเลยนะครับหลายปีมาแล้วนะครับผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมจงปกปักรักษาขอให้ป้าเจี๊ยบและครอบครัวมีแต่ความสุขนะครับไปที่ไหนก็ขอให้แคล้วคลาดอยู่ตรงไหนก็ขอได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับผม ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมการงานการเงินก็ขอให้ไหลมาเทมาหาอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ และขอให้มีแต่ความสุขตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับผมเมื่อวานก็เป็นวันเกิดของท่านนะครับผม เมื่อเช้าควานหนูเองก็ใส่บาตรนะครับผมให้กับท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดี พ่อจ๋านะครับผมคุณแม่เมตังนะครับผมขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผมที่ให้ความรักความเมตตากับครอบครัวสองหนุ่มนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพลายเทวฤทธิ์นะครับผม วันนี้เราจัดโต๊ะจีนเล็กๆนะครับผมแต่ก็มีค่ามากเลยนะครับสำหรับสองหนุ่มนะครับผมเพราะว่า มาเยอะก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้อายุเต็ม19 ปีนะครับผมแล้วก็ตกมันด้วยนะครับผม ก็เลยมันมีค่ามากๆเลยนะครับผม กับสองหนุ่มนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่เมตังและครอบครัวมากๆเลยนะครับผมที่คอยช่วยเหลือสองหนุ่มนะครับผม มอบสับปะรดให้กับสองหนุ่มนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมหรือศาลพระภูมิประกรรมนะครับหรือบุญบารมีของพญาคชสาร จงปกปักรักษาคุณแม่เมตังและครอบครัวขอให้ท่านมีแต่ความสุขนะครับผมไปที่ไหนก็ขอให้แคล้วคลาดอยู่ตรงไหนก็ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับผม ขอให้บุญบารมีของพญา ช้างหรือพญาคชสารนะครับผมจงปกปักรักษาขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งใจทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองการงานการเงินก็ขอให้ได้มาเทมาอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับผมก็ขอให้มีแต่ความสุขมากๆเลยนะครับผมตลอดปีใหม่ที่จะถึงนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยขอให้มีแต่ความสุขมากๆนะครับ